นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะร่วมเปิดงานสืบสานสายสัมพันธ์วัฒนธรรมไทยจีนรำลึกอดีตและสักการะศาลเจ้ากวางตุ้งเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย 1-4 สิงหาคมนี้ค่ะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดงานสืบสานสายสัมพันธ์วัฒนธรรมไทยจีนจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1-4 สิงหาคมระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา โดยนายชาญบูลกุลนายกสมาคมกว่องสิวประเทศไทยนายกกิตติมศักดิ์และที่ปรึกษาสมาคมกว่องสิวแห่งประเทศไทยนายสวัสดิ์หอรุ่งเรืองนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและผู้จัดการศาลเจ้ากวางตุ้งรวมถึงคณะกรรมการศาลเจ้ากวางตุ้งร่วมงานณบริเวณลานอเนกประสงค์ศาลเจ้ากวางตุ้งเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย โดยกิจกรรมเปิดงานเริ่มด้วยประธานในพิธีกล่าวนำเปิดกรวยพิธีถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ประธานกล่าวเปิดงานได้ชมการแสดงกลองสิงโตแซ่ซ้องใต้พระบาท พระบารมีเกริกไกรโดยคณะสิงโตสมาคมกว่องสิวแห่งประเทศไทยการรำชุดระบำเทพบันเทิงโขนชุดพระรามตามกวางและระบำตีเกปุตตีโดยศูนย์นักศึกษา พระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามการแสดงรำพัดระบำกฤษดาพินิหารรำกลองยาวโดยนักเรียนโรงเรียนกวางเจาและการแสดงอุปรากรจีนหรืองิ้วโดยนายศักดาหอรุ่งเรืองพร้อมคณะ สำหรับงานสืบสานสายสัมพันธ์วัฒนธรรมไทยจีนจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวไทยและจีนและเผยแพร่วัฒนธรรมความงามของการแต่งกายบรรยากาศในยุคสมัยพ.ศ. 2468 ซึ่งในงานประกอบด้วยการแสดงงิ้วอุปรากรจีนโบราณการแสดงดนตรีเครื่องสายการบรรเลงเพลงภาพยนตร์ยุคเก่าเพื่อรำลึกถึงความหลังในอดีตพร้อมให้เยี่ยมชมถ่ายภาพศิลปวัฒนธรรมและการเชิดสิงโตแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของศิลป์อีกแขนงหนึ่งของชาวจีน การออกร้านค้าร้านขายของที่ระลึกร้านอาหารและขนมโบราณโดยร้านอาหารที่มีชื่อเสียงของชาวจีนกวางตุ้งแสดงการทำขนมการแกะสลักผลไม้และภาพถ่ายจุดเช็คอินตลอดจนได้มีโอกาสสวมใส่เสื้อผ้าแบบจีนในแบบต่างๆและเป็นการสร้างรายได้ในการเยี่ยมชมศาลเจ้าเพื่อสนับสนุนการซ่อมแซมบูรณะอาคารศาลเจ้าและแสดงการสักการะต่อพระโพธิสัตว์กวนอิมและเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในศาลเจ้ากวางตุ้ง